ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการของเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สัญญาณไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง แล้วรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่า อธิบาย คือตอนนี้ครับ เจ็ดโรคเสี่ยง คนสูงอายุ ฉีดวัคซีนก่อนนะ แล้วพวกด่านหน้าก็ ฉีดเข็มสองเข็มสามก็ว่ากันไป นะครับ ทีนี้เราก็มาบอกว่า เจ็ดโรคเสี่ยงเนี่ยมันอะไรมั่งเนาะเรามาใหม่ นะครับ ก็พวกที่เป็นโรคเรื้อรัง พวกที่เป็นเบาหวาน พวกที่เป็นโรคอ้วน พวกเป็นโรคไตเรื้อรัง พวกโรคหัวใจ นะโรคหัวใจที่ อาจจะมีการอุดตันของเส้นเลือดแดงเลี้ยงหัวใจเส้นเลือดที่ไปอุดตันในสมองก็ยัง ใช่นะครับ ความดันโลหิตสูง พวกที่เป็นมะเร็งอยู่เก่านะ พวกที่เป็นโรค ถุงลมโป่งพอง พวกหอบหืดในระยะปานกลาง พวกอัมพาต อัมพาตอัมพฤกษ์ พวกโรคที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องพวกโรคพุ่มพวงนะครับ แล้วก็ พวกสูบบุหรี่ดื่มสุรา พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเป็นโควิดแล้วมีโอกาสตายมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นหาโอกาสไปฉีดวัคซีนซะ นะเอาอีกทีนะเอาอีกทีนะ พวกเบาหวาน พวกโรคอ้วน พวกไตเรื้อรังพวกโรคหัวใจ พวกความดันโลหิตสูงพวกเป็นมะเร็ง พวกถุงลมโป่งพอง พวกหอบหืด พวกอัมพฤกษ์อัมพาต พวกโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคพุ่มพวงนั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่โรค พวกสูบบุหรี่ดื่มสุรา เป็นอาจิน และ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำยังไงผู้สูงอายุ เกินหกสิบขึ้นไป พวกนี้ครับ เป็นโรคที่ถ้าหากติดโควิดแล้วจะรักษายาก แล้วเพื่อบรรเทาคืออย่าให้เป็นแรง ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้อง ต้องทำอะไร ต้องฉีดวัคซีนครับ ต้องฉีดวัคซีน เพราะติดเชื้อแล้วมันอาจจะได้ไม่รุนแรงมาก นะ ทั้งหมดที่อ่านมาเป็นแถวแถวโรคพวกนั้นน่ะ มันเป็นโรคที่ดูแลได้ ยกเว้นโรคสูงอายุ <laughs> ผู้สูงอายุไม่ได้เรียกว่าโรค แต่ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างมาก ถ้าติดโควิด ก็ต้องเรียกว่าใส่หน้ากากแน่นๆไว้ ล้างมือบ่อยๆหน่อย สำหรับพวกที่อายุมากแล้วนะ ก็อย่าไปเดินห้างบ่อยนะ ไม่เดินได้เลยดี ตลาดนัดไม่เอาเลยนะ ตลาดนัดเราไม่เอาเลย แล้วก็เราจะได้อยู่ของเราดีๆนะ ทีนี้มาว่าเจ้าโควิดเนี่ย ถ้าหากเราฉีดวัคซีนแล้ว มันจะหนักหนาสาหัสก็ ก็จะน้อยหน่อยนะ แล้วเราจะช่วยตัวเราได้ก็คือใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าไปอยู่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้คนนักนะ เก็บระยะห่างไว้สักเมตร เมตรครึ่งก็ดีนะครับ ก็ว่ากัน เดินออกกำลังกายวันละสามสิบนาที ได้แดดบ้างสักวันละสิบยี่สิบนาทีก็ยิ่งดีใหญ่ เพราะแดดทำให้เรามีวิตามินดีนะ ดีกว่ากินอีกนะครับ นะ แล้วก็ทำใจให้สงบเบิกบานข่าวการเมืองดูน้อยหน่อย ลดลงมาหน่อย อะไรที่ทำให้เครียดทำให้น้อยหน่อยนะ เราก็จะได้อยู่โยอยู่รอดปลอดภัยนะ วันนี้เล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟัง เพื่อพวกเราจะได้รู้ไง วัคซีนเข้ามาครบถ้วนแล้ว ตอนนี้ก็ทีนี้รู้สึกเริ่มจะเลือกได้แล้วเนาะ วัคซีนเริ่มจะเลือกได้แล้ว ก็มาถึงผมพูดพวกหมอที่อายุหกสิบขึ้นทั้งหลายนะ ถ้าบอกฉีดวัคซีนไหน เขาจะบอกเอาเชื้อตายทั้งนั้น เพราะประสบการณ์ของหมอที่เรียนรู้ตั้งแต่สมัยเรียนแพทย์หนุ่มๆสาวๆ เราก็จะได้รู้ว่าวัคซีนเชื้อตายเนี่ย มันดี <laughs> แต่ว่าก็สมัยนี้มันก็บางทีมันก็นะ วัคซีนเชื้อตายเนี่ย มันออกมาช้ากว่าคนอื่นแน่นอนเพราะอะไร เพราะเราต้องไปเอา เชื้อโควิด มาเลี้ยงให้มันโตนะ แล้ววันเลี้ยงก็อย่างว่าเนี่ย กระบวนการเลี้ยงไวรัส ที่มัน เรียกไวรูเลนที่มันติดต่อคนอื่นได้นี่โอ้วิธีกรรมมันยากมาก แล้ว คือถ้ามันหลุดมามันระบาดอีกนะ ก็ต้องมาดูมัน เลี้ยงเสร็จแล้วก็ทำให้มันหมดฤทธิ์ นะฮะคือทำให้มันตายนั่นแหละแล้วถึงจะมาฉีดเข้าไปในคน เพราะฉะนั้นเจ้าโควิดเชื้อตายเนี่ยทำช้ากว่า เจ้าโควิด อะไรล่ะเวกเตอร์เวกเตอร์ก็คือ ไปเอาแต่หนามเอาแต่หนามมันมาแล้วก็ให้ ไวรัสตัวอื่นพาเข้าไปในร่างกายหรือ พวกดัดแปลงพันธุกรรมเลย ทำ อาร์ เอ็น เอ ปลอมเลย ให้ อาร์ เอ็น เอ ไปสั่งให้ร่างกายสร้าง เจ้าเชื้อโควิดเลย ไม่ใช่เชื้อโควิด สร้างเฉพาะ โปรตีนหนามของ เจ้าโควิดเนี่ยเราก็จะสร้างภูมิต้านทานจริง ไอ้อย่างนี้พวกนี้เร็ว ผลจะออกมาเร็ว แต่ว่าอีกสองสามปีข้างหน้าอาการข้างเคียงเป็นไงไม่รู้นะ เอาละ ทีนี้ สมัยเมื่อ ปีที่แล้ว ผมเองก็อยากจะฉีดเจ้าซีโนแวคซีโนฟาร์มแต่เขาไม่ให้ฉีดไง เขาบอกอายุมาก เกินหกสิบ ต้องฉีดแอสตราเซเนกาเพราะตอนนั้น เมืองไทยเราถือว่าเรามีโรงงาน ที่บริษัทแอสตราเซเนกามาจ้างเราผลิต แล้วเราก็จะได้ซื้อจากเขาด้วยไง เราก็คิดว่าเราจะมีไม่ขาดแคลน ความจริงไม่ใช่ครับ เราทำเท่าไหร่เขาเอาไปให้ใครก็ได้เพราะเขาเป็นคนจ้างเราทำ ของที่เราทำแล้วไม่ใช่ของเราเขาจ้างเรา เขาจ้างผิดนะมันของเขาอ่ะนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ปีนี้ก็ชักเข้าท่าละ เจ้าแอสตราก็ชักจะไม่ขาดนะ ในเมืองไทยนะ แล้ว ช่วงนั้นก็โชคดีครับ ว่า เราได้ เจ้าเชื้อตายจากจีนมาจำนวนหนึ่ง ก็พอให้เรา หายใจออก แล้วก็เป็นความโชคดีด้วย คือชุดแรกที่ดับเป็นฉีดซีโนแวคในประเทศไทยโดยเฉพาะพวกกลุ่มเสี่ยง พวกที่ กลุ่มเสี่ยงไม่ใช่โรคกลุ่มเสี่ยงนะ พวกหมอแนวหน้านะ ที่เจอกับโควิด เขาก็ฉีดซีโนแวค พวกนี้ส่วนมากได้ซีโนแวคสองเข็มครบถ้วน เพราะตอนนั้นวัคซีนที่อื่นมันยังไม่มี แล้วก็มาตอนนี้ เข็มกระตุ้นปรากฏว่า พวกได้ซีโนแวคแล้วกระตุ้นด้วย แอสตราเซเนกาเนี่ย ภูมิออกมาน่าพอใจอย่างยิ่งเลย พอใจขนาด หมอ อื่นๆในโลกเนี่ย เลียนแบบเรา เรียกว่าการไขว้ วัคซีน ยกเว้นประเทศที่เป็นเจ้าของวัคซีนเทศ นะ ในอเมริกานะ เขาก็มีแต่ วัคซีนที่ทำจากการ ตัดแต่งพันธุกรรม หรือวัคซีนที่มาจากเขาเรียกเวกเตอร์ ก็คือเอาจากหนามแหลม ของโควิดมาใช้ นะอเมริกาก็มีแค่นี้ เสร็จแล้วพอจะมาทำแบบเรา เขาไม่มีวัคซีนเชื้อตายครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้บูท ด้วย Messenger อาร์ เอ็น เอ เราดูอิสราเอลแล้วกัน อิสราเอลก็ใช้ บูทด้วยเข็มที่ สามเข็มที่สี่ นะ ปรากฏว่ายอดติด ยอดผู้ป่วย ยอดผู้ป่วยยังมีอยู่เยอะๆเลย เพียงแต่ยอดตายยัง ไม่เยอะ ก็อย่างทฤษฎีเดิม เจ้า วัคซีนที่เรามาเนี่ยมันยังไม่เป็นวัคซีนเต็มตัว มันไม่ได้ทำให้ ป้องกันโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่มันป้องกันไม่ให้ป่วยหนักเท่านั้น เพราะฉะนั้นยอด ผู้ป่วยของอเมริกายัง ห้าหกหมื่น ห้าหกหมื่น แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิต จะว่าน้อยมันก็ไม่ได้เพราะว่าคน ป่วยมันเยอะไง ใช่ไหม ตอนนี้ ท่านรู้ยัง ยอดผู้เสียชีวิตของอเมริกานะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วตายนะ จำนวนจะใกล้หกแสนแล้วนะครับ แล้วก็ ตายมากกว่า ข่าวไข้หวัด ไข้หวัด เขาไม่ให้เรียกแต่ความจริงสมัยนั้นเราก็เรียกไข้หวัดสเปนนั่น ห้าแสนหกมั้ง แต่ตอนนี้มันห้าแสนเจ็ด ห้าแสนแปดแล้ว ไอ้เจ้าโควิดเนี่ยก็แปลว่า สถิติของ คนตายจากไข้หวัดสเปนในอเมริกามันถูกทำลายด้วยโควิด สิบเก้า แล้ว นะ ก็ ตอนที่ห้าแสนอเมริกายังตกอกตกใจตอนนี้มันจะ เลยหกแสนทะลุไปเป็นเจ็ดแสน ก็ ทำให้ พวก ประธานาธิบดีก็ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบยังไง ก็ต้องเอามาฉีด ก็ต้องเอามาฉีดโควัคซีนให้ได้มากๆนะเพื่อให้เกิดภูมิต้านทาน จำนวนหนึ่งคือไม่ให้ป่วยตายอ่ะ ไม่ให้ยอดตายมันเยอะ แต่จริงๆในอเมริกาตอนนี้ติดเยอะก็จริงนะ แต่ป่วยหนักที่ตายมันลดลงมาก ก็เป็นฤทธิ์ของวัคซีนนี่แหละ แต่ทำยังไงให้คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน มาฉีดวัคซีนทำยังไง เขาก็ทำทุกอย่างทุกอย่าง นะ ล่าสุดที่น่ากลัวที่สุด หมอพยาบาลไม่ฉีดเองนะครับ ไม่ฉีดเอง รู้สึกกลัววัคซีนที่จะฉีดอ่ะ หมอกลัวแล้วสมัยฉีดให้คนไข้อ่ะห้าสิบล้านคนเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกานี่ต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนนะ นะ ก็ พอมาถึงอย่างนี้ครับ อเมริกาก็เลิกลักเลิกลัก จะก็ได้แต่บอกว่า ตอนนี้นะ ยอดผู้เสียชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีน พวกฉีดวัคซีนเนี่ยเขาเข้ามาติดเชื้อนิดๆหน่อยๆเขาก็หาย ใช่ไหม ก็ ก็ต้องเริ่มว่าจะทำยังไงจะยอมให้พวกนี้ ให้ยอมฉีดยานะ บุคลากรทางการแพทย์ก็เริ่ม เขาบอกว่าถ้าไม่ฉีดไม่ให้เป็นหมอให้ไม่ให้เป็นพยาบาล เฮ้ยลาออก ลาออกเยอะเลยนะ ขนาดบางรัฐเนี่ย ไม่มีหมอทำคลอด โอ้ น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะ เรายังไงก็เอาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ประเทศไทยเรา ก็ ไม่ค่อยมีคนไม่ฉีดวัคซีนหรอกนะบุคลากรส่วนหน้า เพียงแต่ว่าต่อรอง อยากจะได้ฉีดวัคซีนเทพมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันนะเอาเถอะ เป็นสิทธิ์ของทุกคน ก็อย่างที่ผมเล่า เข็มสองไปก็ยังถามว่า มีวัคซีนเทพมานะเอาไหม ผมบอกว่าเอาตัวเดิมนั่นแหละ ก็คือตัวแอสตราเซเนกาความจริงนะ ถ้าตอนนั้นเลือกได้ผมต้องฉีดซีโนซีโนแวค จริงๆ แล้วเข็มสองก็ขอซีโนแวคอีก <laughs> แล้วเข็มสามจึงต้องมาตามอาจารย์หมอยงเนี่ย ซีโนแวคสองเข็มแล้ว boost ด้วยแอสตราเซเนกา ก็จะสบายไปสักปีหนึ่งเลย นะ เอาละก็มาว่ากัน เวลาเราจะช่วยเหลือกันก็ต้องพูดกันอย่างนี้พูดกันตรงๆนะนะ แล้วผมเล่าเรื่อง เจ้า ไอ้ลิ่มเลือดนะครับ ความจริงลิ่มเลือดเนี่ย มันพบตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วล่ะ พบที่ไหน พบที่เยอรมัน จาก นักแสดงละครบรอดเวย์อายุ สี่สิบเอ็ด เป็นโควิด เป็นโควิดมาหายดีๆเลยนะ พออีกครึ่งเดือนปรากฏว่า พอมีลิ่มเลือดอุดตันที่ขาขนาดต้อง ตัดขาเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะลิ่มเลือดที่ขานะมันเยอะมากแล้วมันชอบหลุด มันจะไปอุดตันเส้นเลือดในปอด นะ เขาก็เลย ละลายมันไม่ไหวแล้วก็เลยตัด ต้นเหตุของ การอุดตัน ออก นะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าลิ่มเลือดมัน หลุดออกไป ที่ปอด นะ อันนี้เป็นรายงานชัดเจน ของเยอรมัน ว่า เจ้าลิ่มเลือดเกิดจาก การ ติดเชื้อโควิดแล้วหายแล้วนะ หายแล้วไอ้การตรงเนี้ย มันยังสามารถทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ แล้วตอนนี้มาใหม่ในอเมริกาใน อิสราเอลพบอย่างนี้ครับ พบว่ามันทำให้เกิดการอักเสบทั่วตัวได้ โดยเฉพาะในในเด็ก นะครับ เขาเรียกว่า มิส มิส ตัว M Multiple นะครับ Inflammatory Syndrome อาการเกิดการอักเสบทั้งตัว ซึ่งทำให้เด็กตายได้ ก็พบแล้ว มันเกิดจากเจ้าโควิดทำให้เกิดภูมิเพี้ยน แล้วภูมิเพี้ยนพวกนี้มันจะโจมตีเนื้อเยื่อทั้งตัวนะ ก็คือโรค เอส แอล อี นั่นแหละ แต่แรงกว่า เอส แอล อี เพราะฉะนั้นก็ต้องตามดูกันนะ ต้องตามรักษากัน อันนี้เป็นเหตุให้อเมริกาและอิสราเอลต้องรีบหาทางฉีดวัคซีนให้เด็ก เขาก็หาเลยว่าเด็กจะฉีดเจ้า Messenger อาร์ เอ็น เอ ด้วยจำนวนเท่าไหร่ ลดลงมาจากผู้ใหญ่เท่าไหร่เท่าไหร่ ตอนนี้เขาได้แล้ว ก็ตั้งแต่เด็กสองขวบขึ้นไปเขาก็จะใช้เลยใช้ Messenger อาร์ เอ็น เอ คือเขาไม่มีตัวอื่น ประเทศไทยก็จะประกาศตุลาเนี่ยใช้แล้ว แล้วเราก็เห็นหมอหลายหมอก็ออกมาเริ่มกระตุก เริ่มต่อรองว่าใช้เชื้อตายฉีดให้เด็กได้ไหม เพราะว่าอาการข้างเคียงของเจ้าเชื้อตายเราคำนวณได้เราดูได้ แต่ว่าเจ้าตัดต่อพันธุกรรมไปฉีดในเด็ก เรายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เอ้า ก็ปรึกษากัน ครับวันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายคายญี่ปุ่นวรกรรมผมเภสัชกรสุวัฒน์สินโชหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีก่อนครับ